เอาละครับก็สวัสดีเหล่า Hunter ที่น่ารักของช่อง DemuttiO กันด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว หลังจากที่patch 4ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวของผมก็เรียกได้ว่าฟาร์มและ augment อย่างบ้าคลั่ง เพื่อทดลองสกิลและสร้าง build ใหม่ๆจาก patch ที่ 4 ซึ่งก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสกิล Frostcraft ฉะนั้นในคลิปนี้จะเป็นการอธิบายการทำงานของสกิลนี้อย่างละเอียด และแชร์ build ใหม่ๆที่ผมได้สร้างมาเพื่อกับ Hunter ทุกคนด้วยนะครับ โดยก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ขอสรุปสกิล Frostcraft แบบสั้นๆ อีกครั้งสำหรับ Hunter ที่ยังสงสัย เพื่อให้ได้เข้าใจและใช้สกิลนี้ได้อย่างถูกต้องและเต็มประสิทธิภาพนะครับ โดยหากใช้สกิลนี้จะทำให้ Hunter ได้รับเกจขึ้นมา ซึ่งจะปรากฏขึ้นใต้หลอดเลือดของเรานะครับ ซึ่งในแต่ละเลเวลของสกิลที่สูงขึ้น ก็จะทำให้เกจ Frostcraft ของเรานั้นยาวมากขึ้นด้วย และช่วยเพิ่ม damage ให้กับการโจมตีในทุกๆ ครั้งของเรานะครับ แต่ก็จะแลกกับการที่เกจนี้จะลดลงด้วยเช่นกัน โดยถ้าให้อธิบายแบบลึกลงไปอีกสกิล Frostcraft จะ boost damage หนักมากๆในฮิตแรก ๆ ที่โจมตีนะครับ และจะลดลงเรื่อยๆ หากเกจของเราตกลงต่ำกว่าข้อของหลอดตามภาพที่เห็น โดยหลักการการทำงานของ Frostcraft ที่สำคัญก็คือ หาก Hunter ต้องการที่จะได้ buff เพิ่ม damage สูงสุดที่ 30%อย่างสม่ำเสมอ เราจะตีมั่วๆไม่ได้ เพราะทุกการโจมตีที่โดน monster จะทำการลดเกจ Frostcraft ในทันที และยิ่งท่าที่เราโจมตีทำ damage ได้เยอะเท่าไหร่ เกจก็จะลดมากขึ้นตามไปด้วย ยิ่งไปกว่านั้น หากเกจ Frostcraft ลดต่ำกว่าข้อในแต่ละขั้น damage ที่ boost ก็จะตกลงไปด้วยเช่นกันนะครับ ฉะนั้นการเล่นสาย Frostcraft ก็จะโจมตีเท่าที่จำเป็น และ save ท่าแรงๆไว้ใช้ในจังหวะที่ถูกต้อง เพื่อเรียก damage สูงสุดนั่นเองนะครับ ซึ่งเกจที่หายไปก็สามารถฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการเก็บอาวุธ และจะเร็วขึ้นไปอีก หาก Hunter ใช้อาวุธของเวลคาน่านั่นเองครับ โดยอาวุธแรกที่ผมจะนำเสนอ build และวิธีการเล่นก็คือดาบยาว ที่เรียกได้ว่าเป็น perfect match กับสกิลนี้เลยก็ว่าได้ เพราะด้วยความที่ดาบยาวเป็นอาวุธที่มีท่าเก็บดาบที่เยอะมากๆ อย่างท่า Special Sheath และ Sacred Sheath ก็ทำให้ตัวของ Hunter สามารถมีจังหวะในการฟื้นฟูเกจ Frostcraft และสวนการโจมตี monster ได้ตลอดเวลา โดยสายนี้จะแตกต่างจากดาบยาวสายสามัญอย่างสาย Sakura Slash ที่เน้นการโจมตีแบบต่อเนื่องนะครับ เพราะด้วยความที่ Frostcraft ไม่ใช่สกิลที่มุ่งเน้นไปที่การโจมตีหลายฮิต แต่เป็นการโฟกัสไปที่ฮิตไม่กี่ฮิต ที่แรงทะลุหลอด ก็เลยทำให้ท่า Temper Spirit Blade ซึ่งเป็นอีกหนึ่งท่าเคาน์เตอร์ที่ตอบโจทย์ได้มากกว่า เพราะท่านี้เป็นท่าเคาน์เตอร์ที่ออกเร็วมากๆ ทำให้ดาบยาวสายนี้จะไม่มีความเชื่องช้า ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นอยู่กับที่ มีหนำซ้ำยังปลอดภัยด้วยการเคาน์เตอร์การโจมตีของ monster ได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ โดยอย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับ ดาบยาวสาย Frostcraft จะมีสไตล์ gameplay ที่คล้ายคลึงกับดาบยาวแบบ Old School ที่จะมุ่งเน้นไปที่การเก็บเกจและเคาน์เตอร์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งท่าที่จะเป็น key damage หลักของดาบยาวสายนี้ก็คือท่า Harvest Moon นั่นเองนะครับ เพราะหากเกจ Frostcraft เต็ม และทำการเคาน์เตอร์ในวงนี้ damage ที่ทำได้ก็เรียกได้ว่าแรงทะลุหลอด และสำหรับใครที่กลัวว่าจะไม่สามารถควบคุมให้ monster อยู่ในวงได้ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะด้วยการมาของสกิล Embolden ที่เป็นสกิลล่อมอนชั้นเยี่ยม ก็ทำให้ Hunter ดาบยาวทุกคน สามารถสะกด monster ให้อยู่ภายในวง และสับให้มันเป็นชิ้นๆได้ แม้จะเล่นเป็นปาร์ตี้ก็ตามนะครับ และเมื่อ monster เสียจังหวะ ตัวของ hunter ก็สามารถที่จะฟื้นฟูเกจ Frostcraft ทั้งหมด และเรียก damage สูงสุดด้วยท่า Sacred Sheath Combo ซึ่งก็คือท่าไม้ตายขั้นสุดยอดของดาบยาวในภาคนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วนี่เป็นเพียง combo หลักๆของดาบยาวสาย Frostcraft ที่ผมได้นำเสนอให้กับทุกคนได้ชมกันนะครับ เพราะดาบยาวสายนี้ยังเฉิดฉายได้อีก โดยท่าเรียก damage อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น EI หรือ Serene Pose ที่สามารถสร้างจังหวะได้อย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงทำ damage ชุดใหญ่ด้วยท่าเคาน์เตอร์มากมายที่มีให้ดาบยาวในภาคนี้นั่นเองนะครับ โดยสำหรับสกิลใน build นี้ด้วยความที่ดาบยาวเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ส่วนตัวผมมองว่าเล่น damage สายกายภาพได้คุ้มค่ากว่า ก็ทำให้สกิลต่างๆใน build จะเทไปที่การเพิ่ม damage กายภาพทั้งหมดนะครับ โดยสำหรับใครที่จะทำตามนะครับ สกิลที่สำคัญหลักๆที่ต้องมีก็คือสกิลจำพวก Critical อย่าง Weakness Exploit Critical Eye และ Critical Boost นั่นเองนะครับ ส่วนสกิลต่างๆในชุดของเวลคาน่าล้วนเป็นสกิลประจำตัวของดาบยาวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Quick Sheath หรือ Quick Draw ฉะนั้นใครจะ Augment ก็ควรจะเก็บ 2 สกิลนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ ส่วนสกิล damage อื่นๆ จริงๆ แล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะครับ แต่ด้วยความที่ส่วนตัวผมชอบให้ monster สนใจในตัวผม ก็เลยทำให้ผมเลือกใช้สกิล Embolden เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเคาน์เตอร์ และเมื่อสกิลนี้ทำงาน มันก็จะทำให้ monster นั้นโกรธง่ายขึ้น ซึ่งจะไป combo กับสกิล Agitator เลยทำให้ผมใส่สกิลเหล่านี้เพื่อรีด damage สูงสุดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะไปลองสายอื่น หรือปรับ build นี้ให้เข้ามือกับตัวเอง ก็ไม่ว่ากันครับ ถัดมากับ build ที่ 2 อย่างดาบใหญ่สายปรมาณูที่บอกได้เลยว่าตีแค่ไม่กี่ครั้ง แต่แต่ละครั้งที่ตีนั้น เรียกได้ว่าสับพื้นแยกได้เลยทีเดียว โดยท่าเคาน์เตอร์อย่างท่า Strong Arm Stance ที่ช่วยปัดป้อง และทำให้ดาบใหญ่เข้าสู่ท่า True Charge Slash หรือ Rage Slash ได้อย่างทันท่วงที ก็ทำให้ Frostcraft กลายเป็นสกิลที่สำคัญสกิลหนึ่งที่ boost damage ดาบใหญ่ในภาคนี้แบบมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ โดยจากที่ได้ลองนะครับ ดาบใหญ่สายนี้ผมเชื่อเลยว่า hunter หลายคนน่าจะโฟกัส damage ทั้งหมดไปที่ท่า True Charge Slash เพียงฮิตเดียว ซึ่งก็ถือเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งด้วยความที่ดาบใหญ่เป็นอาวุธที่ทำ damage ได้หนักหน่วงในทุกๆฮิตอยู่แล้วทำให้ในบางครั้ง การโจมตีแบบต่อเนื่องก็เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเช่นกัน เพราะด้วยท่า Power Sheath ที่สามารถเก็บดาบและเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นได้อย่างรวดเร็ว ก็ทำให้การฟื้นฟูเกจ Frostcraft ไม่ใช่เรื่องที่ยากอะไร มีหนำซ้ำ damage โดยรวมจาก combo Surge Slash ก็ทำได้รวดเร็วและรุนแรง ไม่แพ้ True Charge Slash เลยทีเดียวนะครับ โดยถ้าให้สรุปภาพรวมอีกครั้ง สกิล Frostcraft เป็นสกิลที่ boost damage สายกายภาพที่แรงมากๆใน patch ที่ 4 นี้ แต่ก็แลกกับเงื่อนไขในเรื่องของการมีเกจที่จำกัดทำให้ hunter คนไหนที่จะเล่นสกิลนี้ และอยาก burst damage สูงสุดในระยะเวลาสั้นๆ ก็อาจจะต้องคำนึงถึงการจัดสรรท่าโจมตีของอาวุธตัวเอง เพื่อที่จะรีด damage ได้สูงสุดนั่นเองนะครับ และจากที่ลองสกิลอีกหนึ่งสกิลที่เป็นกุญแจสำคัญในการเล่นสายนี้ก็คือ Embolden นั่นเองนะครับ เพราะเพียงแค่การใส่สกิลนี้เพียงเลเวลเดียว ก็เพียงพอที่จะทำให้เราสามารถล่อ monster ให้มาสนใจเราได้ เพื่อที่เราจะสามารถออกท่าเคาน์เตอร์ต่างๆ เพื่อประหยัด combo และรีด damage สูงสุดจากสกิล Frostcraft ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นสกิลนี้นะครับ ในช่วงแรกๆ อาจจะงงในการเลี้ยงเกจหรือการจะเลือกใช้ buff ของมันสักหน่อยนะครับ แต่ทันทีที่เข้าใจว่าจะต้องโจมตีไปเลี้ยงเกจไปยังไง หรือในจังหวะไหนควรที่จะต้องโจมตีหนักๆแบบฮิตเดียวไปเลย หรือจะโจมตีให้หมดหลอด เพื่อเรียก damage และสร้างจังหวะ เมื่อใช้เป็นสกิลนี้ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งสกิลที่บอกได้เลยว่าแข็งแกร่งและมีประโยชน์สำหรับนักล่าสาย damage กายภาพทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ เอาละก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากก๊อป build หรือลองทำตาม ก็ปรับตามดูนะครับ รับรองได้เลยว่าถูกใจอย่างแน่นอน แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไร ในวันนี้DemuttiOขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ